สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ทางขอแจ้งข่าวนะครับ สำหรับคนที่สนใจจะเป็นการ์ดธนาคารนะครับ ตอนนี้ทางบริษัทเนี่ย ที่ผมทำอยู่นะตอนนี้นะ ตอนนี้มีคนเข้ามาสมัครเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ ทางID Line ของผมนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเต็มแล้วหรือยังนะครับ บางพื้นที่ตามจุดต่างๆ แต่ยังมีคนสนใจมาสมัครค่อนข้างเยอะนะ ผมก็เลยอยากจะแนะนำนะครับไป อีกบริษัทหนึ่งที่โอเคอยู่นะครับ ก็คือบริษัท กันภัยนะครับ ซึ่งเป็นการธนาคารที่ต้องพกพาอาวุธปืนเช่นกันนะครับ ซึ่งผมดูจาก การทำงานต่างๆ แล้วก็มีความคล้ายคลึงกันกับของผมเนี่ยแหละครับผมแล้วก็สวัสดิการก็ถือว่าโอเคนะครับ อย่างเช่น การจ้างงานเป็นแบบรายเดือนนะครับนะรายเดือนนะครับ มีเงินเดือนนะครับ ฐานเงินเดือนก็ขึ้นในทุกปีนะครับ แล้วก็มีโบนัสให้รายปีนะครับ แล้วก็มีวันหยุดให้1วันนะครับ ยังไงก็ลองสอบถามแล้วก็ติดตามทำรายละเอียดที่ผมลงไว้นะครับผม